สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจารย์โบ้ และนี่คือช่อง Combo Lotto Learning คลิปนี้ก็จะมาแจกแนวทางรัฐบาลนะครับ คนละครึ่ง งวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูสถิติย้อนหลังกันบ้างนะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่ลงคลิปมานะฮะ เป็นไงกันบ้างนะ ทั้งหมดสี่งวดครับ สี่งวด มีวันที่หนึ่งกันยาผิด ล่างไปหนึ่งงวดนะ งวดที่แล้วก็ถูกทั้งบนและล่างนะครับ หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาลุ้นกันนะ มาดูล่างก่อนนะครับ แนวทางล่างนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้า เก้า นะครับ เลขเด่น จารย์โบ้ขอเลือกเอาไว้ก่อนนะครับ สี่สิบเก้า ตัวของจารย์โบ้นะฮะ ห้าสิบเอ็ด ตัวของรัฐบาลนะครับ ตามนี้นะฮะ งวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะครับ แต่คนที่ รู้นะครับ ปั่นอยู่นู่นนะครับ ปั่นสลากอยู่นู่นนะครับ รู้พร้อมกันทั่วประเทศนะฮะ มาดูแนวทางบนกันบ้างนะ แนวทางบนนี่นะครับ คลิปนี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ มีแถมนะครับ ใครตาดีมีแถมนะครับ ลองดูกันได้นะครับ สี่สิบเก้า ตัวของจารย์โบ้นะครับ ขอเลือกฝั่งเด่นเอาไว้ก่อนนะครับ เลือกเด่น เด่นก็เด่นไปตามสูตรนะครับ ทั้งหมดเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ จารย์โบ้ก็มั่นใจในสูตรของจารย์โบ้อยู่พอตัวนะครับ ส่วนตัวแถมนี้ให้ดูนะครับ ใครใช้เป็นก็ใช้นะครับ ใครใช้ไม่เป็นก็ดูนะครับ ดูเฉยๆนะ สำหรับ ตารางนี้นะครับก็ ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เผื่อใครอยากจะไปหยิบสลากนะครับ ถ้าเปิดดู ในตารางนี้แล้วนะครับ เกิดไปเจอ เลขที่ตรงกับจารย์โบ้นะครับ ก็อาจจะโชคดีไปนะ เปิดไปไม่เจอนะครับ เจอสีดำทับอยู่ก็มีโอกาสที่จะ ถูกรางวัลน้อยนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีโอกาสถูกนะครับ เพราะว่า กองสลากไม่ได้แอบขโมยลูกบอลลูกไหนนี้นะครับ เขาใส่ลูกบอลเข้าทุกลูกนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ไม่มีลูกไหนหายนะครับ แต่ว่า จารย์โบ้ ก็เลือกเป็นตัวเลขที่เป็นเลขเด่นนะครับ มาให้ดูเป็นแนวทางนะฮะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลนะครับ สถิติเพิ่งลงจริงประมาณ ห้างวดนะครับ ห้างวด แต่ก็ย้อนหลังก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ สถิติย้อนหลังแต่งได้หมดครับ แต่ว่าสถิติจริงๆต้องเลือกจากสูตรที่ลงจริงๆนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้นะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Combo Lotto Learning ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่กันนะครับ ทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับ